เคยคิดไหมว่าทำไมคนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองใน ทิศทางที่เขาต้องการได้ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนเกลียดนั่นคือความเจ็บปวด ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ แต่ประเด็นก็คือเรา จะปฏิบัติกับความเจ็บปวดของเราให้ถูกต้องหรือเปล่า คนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั่นแปลว่าเขาปฏิบัติกับความเจ็บปวดของตัวเองผิดอาทิเช่น ฉันไม่มีทางผอมได้ในชีวิตนี้มีอยู่สองทางฮะหนึ่ง เลือกที่ไปออกกำลังกายกับสองกินต่อ เห็นไหมฮะถ้าเรารู้ว่าเราอ้วนเรารู้ว่าเราไม่ชอบตัวเองแบบนี้แล้วเรา ลืมความคิดนี้ไปแล้วไปกินต่อคุณก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไอ้ความเจ็บปวดของคุณให้เป็นความสำเร็จได้ คนส่วนใหญ่นะฮะไม่กล้าเผชิญกับความเจ็บปวดของตัวเองแล้วปฏิบัติกับความเจ็บปวดของตัวเองในทิศทางที่ผิด ทิศทางที่ผิดแปลว่าอะไร สมมุติว่าเรามีอะไรบางอย่างที่จะต้องจัดการ เราเลื่อนเราผลัดเราผลัดวันประกันพรุ่งเราเปลี่ยนเรื่องทำเราไม่ไปสนใจมันแล้วเราไปสร้างเรื่องใหม่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนผิดและทำกันไม่ถูกจนทำให้ชีวิตเนี่ยไม่สามารถกระเถิบจากจุดที่ตัวเองอยู่ไปในอีก step หนึ่งได้นะครับบางคน มีปัญหาในเรื่องครอบครัว หลายๆเคสที่ผมให้คำปรึกษานะฮะ มีปัญหากับคนรักแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาหันไปดูแลลูก หันไปโฟกัสกับงาน และไม่ยอม ไปต่อสู้กับปัญหาของคนรักที่เกิดขึ้นว่าเราจะต้องแก้กันยังไง คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรโอเคลูกมีครอบครัวที่ดี เงินในบ้านมีใช้แต่เมื่อความรักในบ้านไม่ถูกบริหาร เคยคิดไหมฮะว่าครอบครัวนั้นจะเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เราไม่ยอมเฟสกับปัญหาจริงๆในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือบางครั้งนะฮะปัญหาในที่ทำงาน เรารู้สึกว่า เราเข้ากับคนบางคนไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำคือแทนที่เราจะพยายามปรับทัศนคติเพื่อให้เข้ากับผู้ร่วมงานได้ เรากลับไม่ทำตรงนั้นและผ่านไม่ทำงานต่อไป ผลที่ได้กลับมาก็คืองานของคุณที่ทำไม่มีคุณภาพเพื่อนร่วมงานก็ไม่สามารถเข้ากันได้ สุดท้ายก็เจ๊งฮะเชื่อไหมแรกๆอ่ะปัญหานั้นมันไม่ใหญ่หรอกถ้าเรารีบจัดการมันเพื่อในครั้งต่อไปเราเจอปัญหาใหม่แล้วไปจัดการใหม่แต่คนส่วนใหญ่ทำไงครับปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วมันสะสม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  แล้วเมื่อมันสะสมได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วมันตีกลับมานั่นน่ะคือปัญหาของจริงแล้วนั่นน่ะคุณจะเจ็บปวดจริงๆเพราะฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ต้องดีลดีลตั้งแต่เรื่องเล็กก่อนที่มันจะเกิดเป็นเรื่องใหญ่กลัวอะไรไปจัดการกับมันซะแล้วเดี๋ยวเมื่อคุณจัดการเสร็จสิ่งที่คุณต้องการจะอยู่หลังจากที่คุณจัดการแล้วครับ เก็ตป่ะ?